อ่ะ
เจอมาเยอะ
ไป let's go
ตรงไวอันนี้
Your team's turn to ban.
เฮ้ย ใครแบนบ้างวะน่ะอ๋อ
Opponent's turn to ban.
แบนก็แบนเหมือนเดิม
เฮ้ยคราวนี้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  พี่เล่นเทลนะคราวนี้
ใช่เนี่ย
Your team's turn to ban.
ทำไมแบนเสี่ยวเซี่ยนเนี่ย
แบนเอลเลนดอร์พี่ว่า มึงจะแบนตัวไหนอะแบนเลย
Opponent's turn to ban.
ไอตัวเครื่องดนตรีนั้นถ้าคนเล่นเป็นแม่งก็โหดชิบหายเลยมีสถานะอมตะ ตัวเปิดเลนคือตัวไหนวะ เออเอรันดอร์เข้มมันก็เล่นเป็นนะ เออเนี่ยไอตัวเนี้ย
ดาวอยู่ก็มี
It's your turn to pick.
พี่อยากเล่นเทลว่ะ
Opponent's turn to pick.
เกมนี้อยากเล่นเทลว่ะ set item นี่แหละ
Your team's turn to pick.
แต่เองเล่นเป็นแล้วใช่ไหม skill หนึ่ง skill สอง
บอกหวยอีหัดเล่น
โอเค
หัดเล่นตอนลงแรง
หัดเล่นลง rank หัดเล่นตอนลง rank เบนคิดว่าไง
มาหมดแล้ว
สบายสบายปะเกมนะ
มาจนแบบ
ชิวๆไป
Opponent's turn to pick.
โมมงก้าวะ
เองแคปหน้าจอก่อน ไม่อันไม่ห่วง
เฮ้ย อัตราชนะร้อยเปอร์เซ็นต์พี่โชว์บ้างดีกว่าโชว์ยังไงวะ
ตัวเอง
ฮะจ๊ะ
ข้าจะแคปหน้าจอว่ากะไม่ต้องห่วงผู้ชายหลายล้อม ไม่ต้องกลัวแพ้
Your team's turn to pick.
ผู้ชายหลายล้อม
เฮ้ยแต่เอง นี่ นี่อัตราการชนะหกสิบหก
อันนั้นเกมทั่วไป
อ่า อ้าว แล้วแรงอ่ะ
แล้วก็กดที่มันเป็นลูกศรไปกลับอะ
เออ
Opponent's turn to pick.
เฮ้ย อัตราชนะศูนย์ว่ะ มันอีลุยวะอีลุยอีมาอีกแล้วว่ะ
อ้าวลูอีเจอกันอีกแล้วนะเป็น แค่ตานี่หนักกว่าน้องเกมบอก
เฮ้ยมูลาดอีกแล้วน้องกู มูลาดจริงเด้อพี่เบน
มา
มูลาดจริงอ่ะกูยิงคีปอีกแล้วกูดูแล้วว่ะ มันหลุดระยะแล้วมันชอบยิงคีปอะตัวพี่อะ
Ten seconds remaining.
แต่ยังคลิปอย่างเทพเลยตอนนั้น กลับไปไม่ได้เลยตายห่า
น้องๆลั่นล้านหลายล้อม
พี่จะไม่ยิงคีปป่าพี่จะพยายามไม่ยิงคีปป่า
อ่า
ยกเว้นนกตัวนั้นน่ะนกตัวนั้นพี่ขอแค่นกตัวนั้นก็พอที่เหลือเบนเอาหมดเลย
เผื่อผมไปแก๊งบ้างเนี่ยเหลือให้ฟังสแต็กบ้าง
เอารอรอรอ เอาพี่อุตส่าห์นั้นได้ไงไอตัวนี้คือตัวอะไรอะจินนาอะไรนะจินนาจินนี่อะไรนะ
หลวงพ่อ อ่า
อ๋อ หลวงพ่อ
แรง แรง
เออมันออกอันนี้มาด้วยว่ะ มันไม่รู้จัก เทวนาถซะแล้วว่ะ เกมเนี้ย ทำให้รู้ไปว่าเทลเป็นยังไงอ่ะ
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five
พี่ไป เลนบนเหมือนเดิมใช่
ล่าง
seconds.
ป่ะ
ไปล่างเลยว่าดูเลนมังกรเล็กอะ
อ๋อ
Prepare to engage.
แค่มังกรตัวเดียว
ทำไมพี่ ทำไมให้พี่
I've got all the time in the world.
น้องเกมบอกว่าบอกเปิดใหม่ดิ
เออเปิดแล้วเปิดแล้วแป๊บหนึ่งดิ เออทำไมให้พี่ลงมาเลนล่างอะเบน
เลนมังกรเล็ก
อ๋อ ทำไมวะมัน
เวลาแครี่ เวลาแครี่แบบ
The cosmic winds guide me.
ป่ามาแก๊งอ่ะ จากนั้น แบบเราได้รับมังกรไฟด้วยเวลาตี
อ๋อ เอาไม่ได้วะ
Enemies missing.
เอาไม่ได้วะ
นกนกนกไม่ต้องตีนะ
เออเออ
Behold, infinity.
ถ้ามันตีอ่ะ พี่ต้องตีมันใช่ป่ะ
ไล่มันไล่มัน อ่ะ ตีฮีโร่ไม่ใช่ตีมัน
อ้าวเหรอไม่ให้ตีนกอ่ะ
ใช่
ตัวเองไม่ต้องไปตีนก
แล้วเก็บสแต็กไว้ไล่ไล่ไล่ป่วนให้ไง
Enemies missing.
I've got all the time in the world.
เดี๋ยวเบนจะ เก็บไว้สแต็กไว้ป่วนก่อน
เย็ดแม่
อะไรเบียน
แล้วหลบก่อนแป๊บนึงรอก่อน
ถอยมาตัวเอง
ปั่นให้ ตอนนกลี
ตัวเองตัวเองอย่าไปตีไปตีนก
First blood! You have defeated an enemy!
อ่ะแม่งได้นกด้วยสัตว์
ก็มึงสับโดนนกอ่ะเบน
มันได้นกไม่ใช่เรานะ
อ้าวเหรอ
Don't be afraid of the dark.
อ่า
เอ้ยนี่แหละ ตัวเองถอยถอย ล่างหายหมดนะ
Might is right.
On my way!
ตัวเองตัวเองถอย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  skill ซ่องถอยมา มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ป่า
แม่งเรียกเพื่อนเป็นกองทัพเลยไอ้สัตว์
ตัวเองเตรียม ulti ไว้นะ
Behold,
Pay attention
มันอยู่บน
infinity.
to Dragon Lane.
หมดแล้ว ลากกับบนหมดแล้ว
ไปเอาป้อม เข้มโดดอ่ะตัวเองไปช่วยเข้มหน่อย เฮ้ยตัวเองถอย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 เราอะถอย
Might is right.
ตัวเองถอยนะ อย่าเข้าไปใกล้นะตามไหนคีบ่มี ตัวเองออกแวนเปิดแม่แบบเป็นบ่
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
ตัวเองถอยถอยมาถอยมาถอยมา เอามังกรมา อ้าวอ้าว
ไม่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  ผ่าน
ตัวเองมีอันตี้บ่
An ally has been defeated. You have been defeated.
เชี่ย ตัวเองถ้ามันเข้ามาตรงวงวงมันนะตัวเองลงอันตี้ไปเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ผมแตกแล้ว
ไม่ทันว่ะ
สลับไปน้อง
โอเค
Don't be afraid.
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวพี่ขึ้นบนละ มันเอามังกรมาเว้นโอ้โหไม่ได้สักตัว
You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เดี๋ยวพี่ไปเลนบน
Yudrasi shumilen hoshomoilen vidoshuna.
พี่ยังยิงช้าอยู่เลย อ่าต้องใจเย็นละเกมนี้กูว่ามีสิทธิ์แพ้ว่ะ
I've got all the time in the world.
โอ้ยชิบหายละโอ้ชิบหายละโดนยับยับเลยว่ะชิบหายละกูต้องอยู่ติดป้อมแล้วอ่ะเอาป้อมไม่ได้แล้วอ่ะซานิสมันไล่พี่อย่างเดียวเลยว่ะเว้นความหวังแล้วล่ะมึงอ่ะตัวเองเวลาสู้ skill ซองเรื่อยๆนะที่หนัก skill ซองก็มันไอ้ skill หนึ่ง skill นี้มันมีประโยชน์ไล่จังกว่าอลิตอะ
Don't be afraid of the dark. I've got all the time in the world.
มังกรว่ะ
What is right?
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
Cosmic power! An enemy has been defeated. Enemy double kill. Shut down.
ได้ได้เอาเลย
เอามาอีบุกี้นั่นอีกปาดเลยแล้ว
นัด
You have defeated an enemy.
สวย
พี่กลับบ้านละ
Double kill. An ally has been defeated.
เฮีย carry มันโหดจังวะ ของมันนำพี่ด้วยวะ
Your team has destroyed a tower.
The cosmic winds guide me.
Your team has destroyed a tower.
ตัวเองวางอันติ
Retreat!
Onslaught.
อุ้ยโดดว่ะ
Shut down. An enemy has been defeated. Ultimate.
สวยตัวเองวางอันตี้ได้สวยมาก
An enemy has been defeated.
พี่กดไม่ทันว่ะถ้าดูดเลือดตัวเนี้ยพี่เอาดูดเลือดตัวนี้ดีกว่า
I am endless and eternal.
Onslaught. An enemy has been defeated.
สวย ดึงเกมมาเป็นของเรา
Don't be afraid of the dark.
ดึงเกมมาเป็นของเราดึงเกมมาเป็นของเรา เฮ้ยตัวเอง skill ซ่องได้นะ
Retreat!
ถอยมาถอยมาตัวเอง skill สอง skill สอง skill สองถอยมา
Ultimate. Kratos has been defeated. Double kill.
Might is right.
Bloodbath.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้คีบกระซ่าครับ
ตัวเองแทงนะห้องข้องยืนไว้ ถ้าตัวได้มามองตัวเองตัวเองวางอันตี้กลางตัวตัวเองเลย
Don't be afraid of the dark.
พี่ทำได้เห รอ
You have defeated an enemy. Double kill.
Cosmic power!
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน
Your team has destroyed a tower.
That's it.
Your team has destroyed a tower.
Tartarus!
สวย มานาหมดแล้วว่ะ เดี๋ยวมาไปห้าข้องก่อน
Don't be afraid of the dark.
เฮ้ย ได้แล้วว่ะ เบนซ์พี่เอาฟ้าเบนแล้วนะ พี่ต้องการมานา
Cosmic power!
You have been defeated.
เบนอันตี้
Bloodbath!
ตีไม่ได้ไม่ครบสแต็ก
An ally has been defeated.
สวย สองสองมาแรกสองสองมา
Dominating!
ได้อันนี้ก่อน ได้ไอ้จอกเกาะก่อน
Shut down! An enemy has been defeated.
ออกดูเลือดใหญ่ทำไมออกดูเลือดอันนู้น
พี่กดไม่ทัน
Udrasi shuimen
ออกกด
พี่
hoshomeden vidoshuno.
ไปตัว E อ่ะ
ฮะ
E ก็ได้อะไม่กดตัว E อ่ะ
เหรอ ไม่รู้กูกดไม่ทันอ่ะ ทุกทีกูใช้เมาส์ไง
That's it.
เดี๋ยวไปค่อยไปตั้ง
ออกดูเลือดนี้มันออกไม่ไหวมันดูดไม่ไหวหรอก
Your team has destroyed a tower.
The cosmic winds guide me.
Attack the Dark Slayer.
ออกเคียว ใจเย็นได้นี่แล้ว เคียว
เขียวม่วง
เออมันทำอะไรวะความสามารถ
Don't be afraid of the dark.
ยื้อให้
Attack the Dark Slayer.
Legendary!
The cosmic winds guide me. Starfall!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
All enemy towers are down. More super minions will be deployed down the
Your team has destroyed a tower.
ป้อมอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่ตีป้อมกันแล้ว
Shut down.
ฮะ พี่กดแล้วพี่กดตีป้อมแล้วเมื่อ กี้เนี่ย
You have been defeated.
ป้อมอะไรผมตีคีฟตีตีฮีโร่เมื่อกี้นะ
อ้าวเหรอ
Ultimate.
ตายกันหมดเลย
เห็นเต็มๆเลยยืนตีดาวอยู่
Shut down.
เพื่อทีเดียวเอง
ตัวเอง skill สอง วาง ulti วาง ulti ดักหน้าเลยเออนั่นแหละ นี่แหละข้อดีของอลิสนะ
อาทิตย์หลังเกมมันกวน
เออ ต้นเกมพี่ก็ว่ามันป่วนนะ
บ่ตายเราก็แสงเสีย
Howathanu Mem Shoshangmung Miwangi.
เอา dark ไหวปะเอา dark ปะ
บาย
ไปเอา dark กันดีกว่า ยั่วมันออกมา แล้วให้ดอมไปตี
Don't be afraid of the dark.
ตัวเอง skill ซ่องหน่อย เล่นไหนปล่อยเล่นไหน
เลนไหนก็ได้ได้เลนไหนก็เอาไป
You have defeated an enemy. Double kill.
Cosmic power!
An ally has been defeated.
เออ ตีป้อมก็แตก
An ally has been defeated.
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
You have been defeated.
ชี้เลย มหาศาลชี้ยักษ์อ่ะ
กูโดนว่ะ ยังไม่มีเกิดใหม่เลยอ่ะ อ๋อกูจะออกเขียวม่วงนี่หว่า จบเลยจบเลยจบได้จบเลยเล่นเกมใหม่กัน
An enemy has been defeated.
ตัวนี้กันหัวจะระเบิดนะ อ่าลาวิวไม่ได้กลับนะน่ะ ลาวิวไม่ได้กลับตีป้อมอย่างเดียว
Yudorasi shumimen hoshomeden vidoshuna.
Enemy ultimate.
ไม่เห็นสู้ได้เลยอ่ะ
An ally has been defeated.
เอาไงอ่ะ
อร่อยเลย
Behold,
Your tower has been destroyed.
infinity.
แพ้ได้นะเนี่ย เบ้นไปหามึงแล้วเพียบเลย
Might is right.
An ally has been
แม่
<laughs> ไม่ดีนาอย่างนี้ไม่ดีนามันเอ็นทางเดียวได้เลยนา
defeated.
เกือบตายแล้วเนี่ย ลาวิวอะ
แต่มันก็ดันมาไม่ได้อะ ยากอยู่ที่จะดันมา
Behold, infinity.
ออรวมปะออรวมเลยปะ
Attack the Dark Slayer!
รอดาร์กอะรอมังกร
ตัวเอง
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
แตกคู่ ไม่ยอมดันนะ คนบัฟกลับบ้านนะ
Might is right.
เอาดาร์กเลย
เบนเอาดาร์คคนเดียวไหวปะล่ะ
เราเอาลาวิว
มันไปเอาก็แล้วก็มันมีใครเอาดักแล้วก็
เออถ้ามันเอาดาร์คเขาก็จบพอแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โห แม่งไม่แตก
Tartarus!
อ่าดันไปเลยนั่นแหละ ไปยิงไป
That's it.
ต้องมีดูดเลือดใหญ่
Starfall!
Shut down.
ดูดเลือดใหญ่มาแล้วจ้า
Snap! Oh.
An ally has Been defeated.
ใจเบอร์
อุ้ย
Enemy double kill.
ไม่ได้ว่ะป้อมไม่ได้ว่ะ
บอกแล้วเลือดใหญ่ไม่มีเอาเคียวออกไว้
เอาเคียวออก
ไม่ช่วยหาเคียว
เอาเคียวออกดูดเลือด กูซื้ออันนี้เลยดีกว่า <coughs> มันเบาไปอันนั้นนะมันเบาไป เฮ้ยเกมนี้มันตึงว่ะมาแล้วว่ะ ตัวเองมากันนะ skill stun นะ เออนั่นแหละ
Attack the Dark Slayer. Keep an eye on Abyssal Dragon. On my way.
Yudorasi shumimen hoshomeden vidoshuna.
อันนี้กดตัว E ไม่ได้กูต้องคลิกเอา
The Dark Slayer has been defeated.
I feel strong.
โอ้ยอย่าดึงออกไปตัวเอง ใครดึงวะเบนเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งมา
The Abyssal Dragon Kratos has been defeated.
Behold, infinity.
ปล่อยมังกร
เบนปล่อยมังกรเลนกลางแล้วมาดันเลนล่างเลย
The Great Dragon has been summoned.
มาดันเลย
Rally!
Might is right.
อุ้ยโดนว่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อ่า
Victory!
ปล่อยให้เด็กมันดีใจไง
เงียบแป๊บนึง
อือหือ อีกสักเกมแล้วก็พักกันเถอะ